แม่นี่ แม่กระทิงครับ ท่องกับไอ้ ทายาทของไอ้ เพชรอุดรครับโคมตัว เปิดไว้หกสิบห้าครับต่อรองได้
ครับราคาเกษตรกร
ครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคา แถมท้ายของเสียแหวน
ครับผม
แถมท้ายนี่เป็นควายแม่ลูกลูกผู้
ลูกผูครับแม่มันได้
ตัวแม่แล้วซื้อซื้อว่าจังไดพ่อรัก
แม่นี่ แม่กระทิงครับ
แม่กระทิงความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงอยู่ร้อยสามสิบเอ็ดบวกครับ
ตอนนี้เราท้อง
ท่องกับไอ้ ทายาทของไอ้ เพชรอุดรครับโคมตัว
ครับ
โคมตัวครับทายาทเพชรอุดร
ได้จากเดือนแล้วพ่อรัก
มาในหาเดือนแล้วครับรับประกันท้องตัวเนี้ยครับ
ครับห้าเดือนกว่าแล้วสี่หกเดือนแล้ว
ห้าเดือนหกเดือนแล้วครับเพราะว่าลูกก็ได้เจ็ดเดือนแล้วแต่ว่านั่นเป็น
เนาะ เป็นลูกเป็นลูกซ้าย
ลูกสายพอคุ้มผงซื้อ
ครับ นี่ลูกซ้ายแล้ว
ครับ
ตัวนั้นออกมาเล่นน้ำซื้อเด้อพี่น้องบ่แม่นลูกซ้ายตัวนี้
ครับผม
อันนี้ซื้อสองได้สาม
ครับผม
ตัวนี้เรารับประกันท้อง
รับประกันท้องครับรับประกันท้อง
ที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อรัก
เปิดไว้หกสิบห้าครับต่อรองได้
ครับราคาเกษตรกร
ครับผม
เอาไปรุ่นเอาว่าตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ครับผม
อันนี้คือหลายตัวแต่วันของแถม
อันนี้เป็นควายในคอกนะครับหักกวนกัน
อันนี้ อันนี้ตัวแม่มากวนสิหรอพี่น้อง
ครับ เพื่อนหักเหมือนนี่แหละครับถ้าสมาชิกเข้ามา
อันนี้ อันนี้นี่เป็นแม่ลูกนี่
ครับผม
ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนพ่อรัก
เปิดไว้หกสิบห้าครับแต่ก็ต่อรองได้เบิดเมื่อนละ
หกสิบห้าต่อรองได้คือเก่า
ครับผม ครับรับประกันทองเด้อครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่น้ำกันเนี่ยเนาะหรือจะฝากไว้อีกจากเบอร์
ครับอันนี้เป็นศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ครับ
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
แปดแปดเจ็ดครับ
ยิงกลางมาหาพ่อรักหรือพ่อแว้นได้ถึงสอง ถึงสามตัวนี่แหละพี่น้อง
ครับผม สนใจจะได้
สี่ตัวห้าตัวเป็นโค้มโค้มสุดท้าย
ครับผม
ครับ อ่องคอเราคือชัดดีแต่
ครับผมยังเป็นกล้วย อีสานเนาะ
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับผมลูกที่สอง
ครับ
เอาไว้ไปจูงไปพัฒนาตัว
สั่นเขาไว้สำนีก่อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ